ครับโอ้โห ออกมาจากไม้หมอก HyundaiH วัน นะครับในหัวมาจากสุราษฎร์ธานี อาการเครื่องสั่นนะครับต้องสไลด์เข้ามาสำหรับ เอช วัน คันนี้ก็เวลาเร่งแล้วควันดำด้วย ผมเลยเลือกที่ไม่ออกไป test นะครับเพราะดูแล้วแค่ถอยออกมาก็แทบดับแล้วออกไปไม่ได้ นี่ครับพนักงานเราเพิ่งมาครับเกือบสายคันนี้ก็หมายความว่าคันนี้มาแต่เช้านะครับก็สไลด์มารอกันหน้าบ้านตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยทีเดียว นอกจากระบบไฟฟ้าจะเริ่มช็อตแล้วนะครับ ยังมีไอ้ speed อันนี้คือยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะ กดแล้วรั่วออกเลย รั่วมั่งไม่รั่วมั่งนะฮะต้องสไลด์มา เปลี่ยนต้นใหม่เลยนะฮะแบบนี้เคยซ่อมมาแล้วซ่อมไม่จบ ทำการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่เข้าไปทั้งหมดสี่หัวเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับให้ครบทั้งสี่หัว ไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร พี่ครับไปลองรถกันครับ ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ใช้ HyundaiH วัน แล้วเจออาการควันขาวประมาณนี้คันนี้นะครับหัวฉีดก็มีอาการรั่วนะครับรั่วด้วยช็อตด้วยไฟโชว์ด้วย ครบเลยนะครับทุกอย่างที่เป็นอาการของหัวฉีดก็เนื่องด้วยรุ่นนี้นะครับรู้ๆกันอยู่ว่าถ้าซ่อมแล้วมันไม่ไหวก็ไม่ควรซ่อมก็เปลี่ยนดีกว่าจากราคาที่พี่เขาทำมาเขาบอกทำมาสองรอบประมาณ หกหมื่น กว่าบาท อันนั้น คือซ่อมหรือเปลี่ยนหรืออะไรยังไงก็ยังงงอยู่ครับส่วนอะไรอื่นๆก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับร้านผมอยู่ในซอยพุทธมณฑลสายสอง ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปดนะครับก็มาจากใกล้จากไกลแค่ไหนผมก็ดูแลเหมือนกันทุกท่านนะครับขอฝากด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ